Tired of being what you want.
สวัสดีครับ กับผมกลุ่มโครงการพัฒนาและปรับปรุงหุ่นยนต์กู้ระเบิด ซึ่งมีสมาชิกดังนี้ 1. นายสวรรค์แซ่ย่าง 2. นายอ nucha wan วัฒนากุล และ 3. กับผมนายจักรวุฒิแซ่ย่าง เป็นนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่ 3 สาขาอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยเทคโนโลยีซีเทคแปซิฟิคครับ
คัดย่อครับ โครงการพัฒนาและปรับปรุงหุ่นยนต์กู้ระเบิด เป็นการศึกษาข้อมูลของหลักการทำงาน เพื่อพัฒนาให้มีประสิทธิภาพในด้านของวงจรการควบคุม โดยการพัฒนาและปรับปรุงหุ่นยนต์กู้ระเบิด นี้ได้มีการพัฒนาในเรื่องของวงจรการควบคุม โดยเดิมจะควบคุมด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์และ RS485 ข้อดีของระบบเดิมนี้คือประหยัดสายส่งสัญญาณ แต่ข้อเสียคือเมื่อเวลาไกลออกไปจะทำให้สัญญาณแปรปรวนจึงทำให้หุ่นยนต์ไม่ทำงานตามที่ต้องการ ส่วนวงจรที่เราได้พัฒนาใช้งานขึ้นใหม่คือวงจรควบคุมด้วยรีเลย์สายส่ง 15 บิต ข้อดีของวงจรนี้คือไร้สัญญาณรบกวน เพราะเราใช้แค่ไฟ 5 โวลต์เท่านั้น ส่วนข้อเสียคือต้องใช้สายส่งสัญญาณ 15 เส้นจึงควบคุมหุ่นยนต์ตัวนี้ได้ทั้งหมดครับ
นะครับรีโมทคอนโทรลนะครับจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะใช้ไฟ 5 โวลต์ส่งจากตัวหุ่นยนต์มานะครับ เข้ามาที่รีโมทตัวนี้ แล้วเราจะใช้วิธีการเป็นสวิตช์กดปิดปล่อยดับนะครับ หรือว่าสวิตช์ button นั่นเองครับ ในการควบคุมครับ โดยจะ trig เพื่อให้สัญญาณไฟ 5 โวลต์ไปที่ทรานซิสเตอร์ทำ trig ไปที่ขา B ทรานซิสเตอร์นะเพื่อให้ทรานซิสเตอร์ทำงาน ดึงขา C ซึ่งเป็นขาฝั่งไฟ ground ของรีเลย์นะครับ ลง ground รีเลย์ก็จะทำงานครบวงจรนะครับ จะประกอบด้วยสวิตช์มอเตอร์ซ้ายหน้านะครับ นี่นะครับ ขวาหน้า หลังซ้ายหลังขวานะครับ ซึ่งถ้าหากเราจะเดินพร้อมกันนั้นให้เรากดสวิตช์2สวิตช์พร้อมกันนะครับนี่นะครับ หรือว่าถอยหลังนะกดพร้อมกันครับ แต่ถ้าหากจะเลี้ยวให้เรากดข้างใดข้างหนึ่งข้างเดียวนะครับ ถอยหลังเหมือนกันครับนี่ หรือว่าจะใช้สวิตช์โยกก็ได้นะครับนี่ครับ เพื่อ หาก เราจะใช้งานในแบบ เดินตรงที่ไกลแต่ว่าระยะยาวออกไปหรือถอยหลังเหมือนกันนะครับ ใช้ได้เหมือนกัน ครับ ส่วนต่อไปนะครับเป็นการยกแขนกลนะครับ ส่วนที่หนึ่งนะครับแขนเนี่ยครับยกขึ้นนะครับ ไหนสุดละ อันนี้ครับ ยกลง อันนี้ขึ้นนะครับ ขึ้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหมุนฐานนะครับ นี่ครับหมุนไปทางขวา หมุนไปทางซ้ายนะครับเนี่ยครับ ครับ ในการยกแขนกลส่วนที่สองนะครับอันนี้ครับยกแขนกลส่วนที่สอง เนี่ยครับอันนี้ยกส่วนที่สอง ยกขึ้น ยกลงนะครับ อันนี้ครับหมุน นะครับ หมุนแขนจับนะครับหรือว่ามือจับไงครับ มือจับคน ครับจับ นะครับได้ส่วนนี้นะครับเป็นการใช้มอเตอร์ ส่วนของแขนจับคนนะครับ ใช้งานคร่าวๆครับ ส่วนสวิตช์ตัวนี้นะครับเป็นสวิตช์ที่เอามาทำในที่ใช้กับระบบซึ่ง ในระบบนี้เราจะไม่ใช้นะครับเป็นสวิตช์ฟรีไว้ และนี่นะครับก็คือภาพขณะปฏิบัติการทดสอบการเก็บกู้วัตถุแปลกปลอมนะครับที่ต้องสงสัยนะครับ ซึ่งระยะที่เราทำการทดสอบนะครับมีระยะที่ไกลออกไปถึง50 เมตรนะครับ แล้วก็100 เมตรตามลำดับนะครับ
กับผมกลุ่มโครงการพัฒนาและปรับปรุงหุ่นยนต์กู้ระเบิดขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
My trust in you, pushed as far as I can go. For all this, there's only One thing you should know. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter.